ของจะได้
ไอ้เหี้ยมันก็อยู่ข้างกัน
จะได้ไปตรงๆเลย
แม่งตรงเลยวะ
มาไปต้องบินไปตรงๆเลยพร้อมเลย
เบ็ด
แค่กูกดไปแล้วมัน
แล้วเดี๋ยว
อะไรหลุดตลอดเลยวะ
ถ้าไอ้แบ็คเวลมาเล่นนะลุมแม่งนะ5-1อะไรเงี้ยให้แม่งร้องอะ
มันเคยเล่น
แล้วมันก็เลิกเล่น เคยเล่นเกินมึงเกย์อีกเขาว่า
โอ้ยเหี้ยประเทศ
ไอทินได้ยูริกูได้อะไรเนี่ย
อุ้ย
เก้ากูกับมึงได้ประเทศเดียวกันเลย
เออ
ฝรั่งเศส
อันนี้มันจะเป็นรถนิวเคลียร์ถ้าเราไปกดวางที่เมืองอื่นมันจะ
ไม่กูได้แล้วกูได้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่นิว
ไม่ประเทศเดียวกันยังไง
อะไรนะ
เราประเทศเดี๋ยวพัด
กดสร้างเลย
ประเทศเดียวกัน
มันเดินแล้ว
เยอรมันนะ
ลิเบียพูดผิดลิเบีย
ไม่กูได้เยอรมัน
เอาไม่ได้เยอรมันเหรอโอ้โหธงแม่งคล้ายกันจัด
Construction complete. Building. New construction options. Unit ready.
ไอ้ก้าวมึงเปิดแบบซ้ายนะกูเปิดแบบขวา
อะไร
เอ้ยมึงเปิดแบบขวากูเปิดแบบซ้าย
Building.
อ๋อ
Construction complete. New construction options. Building. Cannot deploy here.
ถ้าปีเราเอา engineer ไปเข้าไอ้ที่มันเป็นรูปมีธงรูปช่างนะเว้ย
ได้แหละ
จะได้เงิน มันจะแบบเป็นปั๊ม
เฮ้ยหมากูตัวยิงเลยโว้ย
Construction complete.
ต้องสร้างอะไรมาไว้บี
Construction complete. New construction options.
อะไร
Building. Training.
เอาฐานแร่มาก่อน
สร้างกี่อันเดียว
Construction
เดียวพอแล้วฐานแร่
complete. Unit
เราเป็นพันธมิตร
lost.
เฮ้ยกูเจอแชมป์แล้วอ่ะ
ไกลจะมันอยู่ไกล
Unit ready. Building.
เอ้ยส่งที่นี่มาไหม
ไหนตัวนึงอ่ะ
Construction complete. Unit lost. New construction options.
ไอ้ซัด
Insufficient funds. Training.
อ่าเอ้ยกูไอ้สองคนแมนหนึ่งตัวเองเอ้ยไอ้ที่เดือหักนี่มาจากไหนนะ
เออ
Unit ready.
เดี๋ยวครับพี่คือเหี้ยเลย
ไอ้บีถือว่าแบ่งกันนะอันนั้นกับของกูของมึงอะเดี๋ยว
อะไร
ถือว่าแบ่งกันนะเดี๋ยว
เอ๊ะ
ไรหมาสัตว์นรกนั่นหมาใครโอ้โหมันกัดหมดเลย
หมากูไงเหี้ยกู
Construction complete.
ตัว engineer ยึด
Unit ready.
ไปขัดแม่งดิ
สร้างอะไรหัวได้ไอบี
มันจะเก่งแบบหมากูได้ไงวะ
Air Force Command เหรอ Service
เหี้ยขอไอ้ตะวันมัน ไม่ตะวันมึงต้องรีบสร้างไอ้นี่ไอ้แกนแคนยอน
แกนแคนยอนคือเหี้ยอะไรวะ
แกนแคนนอนแกนแคนนอน
ไอตอนนี้ฝรั่งเศสเหรอ
แกนแคนนอนมันคืออะไรอ่ะมันอยู่ในหมวดไหนอ่ะ
Unit ready.
ไม่ใช่แลบเหรอ
Unit ready.
บอกว่าแชมป์มึงจำไม่ได้
แกแคนยอน
ก็มันอยู่ตรง
อ๋อเจอแล้ว
ป้องกันอ่ะป้องกันอ่ะป้องกันอ่ะ
Unit ready.
ทำไมต้องรีบสร้างมันกันอย่างเดียวเลยนะ
โหดโหด
มันกันตัวมัน
ปืนใหญ่อะปืนใหญ่สวัสดิกา
โคตรโหดอะแบบว่า ยิงโคตรไกล
ไม่แล้วกูฝรั่งเศสคุยบีอ่ะ
Construction complete.
ก็มัน
เอาจริงปะเนี่ย
ไม่ยิงคู่เดียวกัน
กันเนี่ย
ฝรั่งเศสคู่กันเลยเหรอ
ไม่กัน
โอ้โหโกงแบบ
โอ้โห
เย็ดแม่ใครจะเข้าบ้านแม่งได้ปะเนี่ย
Oil refinery captured. Acquiring additional
กูเป็นไอ้นี่เยอรมันมั้ง
resources.
เริ่มถ่ายรูปแชร์อะไร
เยอรมันเหรอ
เออ
Cannot deploy here.
บ้าใช่เหรอ
เออ
Building.
แล้วใครฝรั่งเศสวะเมื่อกี้กูเห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีฝรั่งเศสคนเดียวไม่หรอเยอรมัน
เข้าใจละเข้าใจละ
เส้นทาง
เฮ้ยเฮ้ยไอพีมันจะส่งไอ้นี่มาแล้วไอ้ก้าวมาช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถใครเร็วจังวะ
ไอ้พีมันส่งมาแล้ว
รถกูรถกู
อะไร
รถมึงเร็วจัดอะ
Unit ready.
มาเปิด map เฉย
Training.
วิไอ้ที่นี่ส่องสมพลกำลังทางอากาศนะกูสังเกตเห็นนะไอ้นรก
ๆกูจะไปชนะได้ไงวะไอ้เหี้ยเงินกูเท่ากันด้วย
Unit ready.
ไอ้ก้าวก้าวส่งไอ้ตัวบินกินอากาศมาช่วยหน่อย
คือการ
แต่วะ
โอ้ยแหลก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 
ยิงเลย
โอ้โห
แล้วกันแชมป์
เฮ้ยมันแหลกอะไรเนี่ย
เออแม่งคน
เฮ้ย
เออแหลกว่ะ
ทำอะไรก้าวไอ้ที่นั่นมันบินไม่ได้เพื่อนไอ้นั่นมันบินไม่ได้เพื่อน
ตะวันเอา engineer ไปยึดฐานน้ำมันเห็นปะข้าง
อ๋อที่มันไม่อยู่นะ
Unit ready.
ๆเออ engineer ไปแล้วไปซ่อม
Unit promoted.
โอ้โหกูไม่ได้ดู
Attack.
ไม่ได้สังเกตไง
Tech building
โอเคบรไอ้ก้าวบ้านกูแหกแล้วไอ้เหี้ยบีมันทำมันชั่วกู
ไม่ทำเหี้ยอะไร
เอาละใครอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะ
ที่ไหนล่ะ
อ้าว spy satellite คืออะไรวะ
อ๋อต้องเปิด map เปิดแมปเอาไว้
ไอ้เหี้ยก้าวบ้านหลักกูก้าวบ้านหลักกูระเบิดแล้วว่ะกูโดนไอ้เหี้ยใครไม่รู้เข้ามาวางระเบิด ไม่รู้แม่งไม่เห็นได้ไง
ทำแม็กของมึงเนี่ย
ไม่รู้ป้อมมันยิงเองเดี๋ยวเขามา
โอ้โหใครสีแดงวะไอ้เหี้ยแม่งขโมยฐานรถแรกกูอีกกูก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วเฮ้ยกูขอหน่อยเถอะให้กูหน่อย
ไอ้ก้าวมึงต้องเอา engineer มาเข้านี่ด้วยดิไอ้ที่มันเป็นไฟไหม้อะ
แหลกไปเพื่อน
ไอ้ที่เข้าอะไร
เข้า engineer เข้าที่มันไฟไหม้อะ
กูทำไมมันแหลกจังวะ
Unit ready.
กูแหลกชิบหาย
Training.
ทำไมแหลก
ยังวะ
น่าเป็นเน็ตป่ะ
เน็ตมึงบ้าไอ้แชมป์
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ใช่เหรอ
ให้กูว่าแหลก
ไม่แต่ไอแชมป์ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้แชมป์